สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนวันนี้มากับครูแป้นนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้ครูแป้นก็มีคลิปวิดีโอสาระความรู้เรื่องการแสดงวิธีการแก้ปัญหามาฝากนักเรียนค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
การแสดงวิธีแก้ปัญหา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องวางแผนแก้ปัญหาก่อนลงมือแก้ปัญหา วันนี้เรามาเรียนรู้และหาคำตอบกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ แสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาที่ชัดเจนและครบถ้วนจากปัญหาที่มีเงื่อนไข ในวันหนึ่ง เกิดฝนฟ้าคะนองจนน้ำท่วม และทำให้อิ่มลอยไปกับน้ำ โป้งและก้อยพบตำแหน่งที่อิ่มติดอยู่ จึงช่วยกันวางแผนเพื่อส่งโปรแกรมให้อิ่มกลับมาหาโป้งและก้อย โป้งและก้อยนำแผนที่เส้นทางมาดู พบว่าบางเส้นทางอาจจะเดินผ่านไม่ได้ เพราะมีสิ่งกีดขวาง โป้งจึงทำเครื่องหมายบนแผนที่เพื่อระบุตำแหน่งสิ่งกีดขวาง โป้งและก้อยได้ลองค้นหาเส้นทางต่างๆ เพื่อพาอิ่มกลับมาให้ได้ ไหนลองดูเส้นทางที่หนึ่งซิ เส้นทางที่สองล่ะ ลองดูเส้นทางที่สามซิ หรือจะเป็นเส้นทางที่สี่ จากนั้นโป้งและก้อยก็เขียนโปรแกรมส่งไปทางอินเทอร์เน็ตให้อิ่ม ทำให้อิ่มมายังจุดหมายได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่เราช่วยอิ่มกลับมาแล้ว เรามาลองช่วยครูพากวางน้อยกลับไปหาแม่กันครับ โดยกิจกรรมนี้อุปสรรคก็คือจะต้องพากวางน้อย หลบสิงโต นายพราน และบ่อน้ำ โดยนักเรียนจะต้องกำหนดลูกศรเพื่อกำหนดเส้นทางให้กวางน้อยเดินทางครับ กดหยุดคลิปไว้ก่อนเพื่อทำกิจกรรมนะครับ เรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ เดินขวา เดินขวา เดินหน้า เดินหน้า เอ๊ะ เราต้องวางแผนยังไงต่อนะ ใช่แล้ว เดินหน้า เดินขวา เดินขวา เดินหน้า เดินขวา เก่งมากครับนักเรียน แค่นี้เราก็สามารถพากวางน้อยไปหาแม่ได้สำเร็จแล้ว มาทดสอบการแก้ปัญหากันอีกสักกิจกรรมหนึ่งครับ กิจกรรมนี้ชื่อว่ากบน้อยคอยแม่ เราจะต้องพาแม่กบไปหาลูกกบน้อย แต่เงื่อนไขของการแก้ปัญหาครั้งนี้มีดังนี้ครับ 1. หากนักเรียนเดินไปพบสัญลักษณ์ลูกศรและเลข 2 หมายถึง นักเรียนสามารถไปตามทิศทางของลูกศรที่ปรากฏในรูป โดยกระโดดข้ามได้ตามจำนวนตัวเลขที่ระบุไว้ 2. หากไปเจอน้ำ หมายถึง สามารถข้ามไปยังเป้าหมายใหม่ที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับที่ปรากฏอยู่ 3. หากเจอปลา หมายถึง ปลาที่ดุร้าย อาจทำอันตรายแก่กบ เมื่อนักเรียนรู้จักสัญลักษณ์แล้ว เรามาเขียนลูกศรเพื่อแสดงการแก้ปัญหาในการพาแม่กบไปหาลูกกบกันครับ เหมือนเดิมครับ นักเรียนกดหยุดเล่นคลิปไว้ก่อนเพื่อทำกิจกรรมนะครับ เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ เดินขวา ทำตามเงื่อนไข กระโดดไปข้างหน้า3ช่อง เดินหน้า เดินขวา ทำตามเงื่อนไข กระโดดไปข้างหน้า3ช่อง เดินขวา เดินหน้า และลูกศรแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นดังนี้ครับ นักเรียนลองวางลูกศรเพื่อแสดงการแก้ปัญหาในการพาแม่กบไปหาลูกกบ โดยนักเรียนลองหาเส้นทางที่มีขั้นตอนการทำงานที่น้อยที่สุดกันนะครับ เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ เดินหน้า เดินหน้า เจอน้ำ ทำตามเงื่อนไข กระโดดไปที่น้ำ จะต้องใช้ลูกศรอะไรต่อหน้า เจอน้ำ เดินหน้า นักเรียนสามารถแก้ปัญหาโดยใช้ลูกศรเพียง 4 ขั้นตอน ตอนนี้นักเรียนทราบหรือยังครับว่าทำไมเราต้องวางแผนก่อนลงมือแก้ปัญหา เพราะการวางแผนจะทำให้เราทราบว่าข้างหน้ามีอุปสรรคอะไรอยู่บ้าง เราสามารถหลีกเลี่ยงปัญหานั้นได้อย่างไร จนทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้อย่างประสบความสำเร็จครับ